สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara ศิริภาประภากร วันนี้นะคะอาจารย์ได้ นำภาพมาให้ทุกท่านได้ชื่นชมนะคะสิ่งนี้นะคะเรียกว่าโคตรเหล็กไหลนะคะซึ่งเป็นตระกูลหนึ่งที่มีความเชื่อว่าเป็นตระกูลหนึ่งของเหล็กไหล ลักษณะของโคตรเหล็กไหลนี้นะคะจะเป็นลักษณะหินนะคะมีความมีการผสมกับเหล็กเป็นส่วนสำคัญและก็มีลักษณะเป็นการย้อยออกมาเหล็กลักษณะอย่างนี้หรือหินลักษณะอย่างนี้นะคะสามารถเปลี่ยนแปลง มีการงอกออกมาตามธรรมชาตินะคะโดยผู้คนได้นำมาสักการะบูชาและก็มีการถวายน้ำและน้ำผึ้งเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง โคตรเหล็กไหลนี้เป็นประจำดังนั้นการถวายที่สำคัญกับโคตรเหล็กไหลนี้ก็คือน้ำบริสุทธิ์และน้ำผึ้งจะเทลงในช่วงสิบห้าค่ำหรือแปดค่ำและหินนี้ก็จะงอกขึ้นมาและก็จะหลุดออกมาเองมีความเชื่อว่าประดุจดังเป็นเหล็กไหล เหล็กไหลหรือโคตรเหล็กไหลนี้มีฐานคติความเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าเป็นที่สถิตของ พ่อแก่หรือเป็นที่สถิตของฤาษีดาบสหรือทวยเทพหรือเทวดาก็ได้นะเป็นผู้ที่มีฤทธิ์ดังนั้นโคตรเหล็กไหลนี้จึงถือว่าเป็น ธาตุกายสิทธิ์และถือว่าเป็นธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีเทวดารักษาอยู่และเทวดานี้สามารถให้คุณและโทษแก่ผู้ที่สักการะบูชาหรือนำมาครอบครองได้ แม้นการสักการะบูชาที่สำเร็จผลเมื่อเหล็กไหลได้งอกออกมาและหลุดออกมาเองตามธรรมชาติเมื่อผู้คนได้นำส่วนเหล็กนั้นพกติดตัวไปสามารถป้องกันภูตผีปีศาจปืนผาหน้าไม้ยิงแทงไม่เข้าล่องหนหายตัวและบังเกิดโชคลาภในด้านต่างๆด้วยเหตุนี้เองจึงมีผู้คนได้เสาะแสวงหากันอย่างมากมายนี่คือที่มาของโคตรเหล็กไหลหรือธาตุกายสิทธิ์นะคะภาพนี้จากอาจารย์ดอกเตอร์ yasothara ศิริภาประภากรค่ะ